เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับก็กลับมาเหมือนเดิมนะตอนนี้เนี่ยคือพี่เหม่งบาร์โค้ดของเราเนี่ยหรือฮิตแมนหน้าแหกของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมา ในดินแดนปีศาจนะครับที่เขาจะทำการปลดผนึก พลังปีศาจที่สปาด้าเนี่ยได้ ทำการปิดผนึกโลกปีศาจไว้นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยเขา ทำพิธีอะไรครบเสร็จหมดแล้วแล้วก็มีชิ้นส่วนพร้อมแล้วนะครับก็เหลือแค่เดินมาดึงดาบแบบแมนนวลครับ เพื่อไม่เป็นการพูดแทรกครับเราไปดูกันเงียบๆแล้วกันฮะ นี่ก็คือสร้อยที่แขวนคอของดันเต้และก็เวอร์จิลนะที่พี่แกโดมานะฮะ แล้วก็ที่ปักอยู่นี่ก็คือดาบฟอร์สเอดของสปาด้านะครับเป็นดาบในตำนานที่มีพลังปีศาจ โอ้ทำไมมันดึงง่ายจังวะ อาแคมก็ได้ ฟอร์สเอดมาอยู่ในกำมือแล้วครับแล้วก็เริ่ม mission 17 โอเคครับ มา ได้เวลายืดเส้นยืดสายครับ ออกไปสูดอากาศข้างนอกกันครับ วิวดีจริงๆดูครับอ้าวขึ้นไม่ได้อะไม่มีของฟรีแล้วอ่ะ โอ้โหโอเคครับมีแต่มีของฟรีอยู่ข้างบนให้เก็บนิดหน่อยแล้วก็นะครับผมความโลภมันไม่เข้าอะไร <laughs> แดชชนกำแพงความโลภมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วครับคุณ เสียงจู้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  รู้เลยว่าต้องมีการบวกกันโอ้โห พวกเราคนเมาแล้วก็ดีเจนี่มาพร้อมกับออร่าสีม่วงครับเป็นออร่าแห่งความอมตะนะฮะดังนั้นเราต้องจุดไฟแห่งความเป็นชายเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนเดิมครับ ก็คือทำการจุดไฟแห่งความเป็นชายครับแล้วออร่าสีม่วงของพวกเขาเนี่ยจะหายไปนี่ไงฮะเรียบร้อยแล้วก็มาวาดลวดลายกันกับพวกนี้กันเลยครับ ไม่ได้ ยืดเส้นยืดสายมาตั้งนานเลย Lightning Dragon อ้าว แป๊บหนึ่งครับ รู้สึกไม่ค่อยชินมือยังไงไม่รู้เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ Come on man อุ๊ยมาอีกแล้วครับ แต่เหลือตัวเดียวแล้วช่างแม่งครับ มันจะออร่าสีม่วงมันจะเอามาตัดสักแค่ไหนก็เชื่อว่า เรียบร้อย อ้าวยังไม่หมดโอเคเฮแวนการ์ดนะครับอุ้ยโอ้ เป็นไงเราอุ้ย โหนอุ้ยโอ้โห Devil Trigger นี่ แรงแค่นี้เองเหรอ ยังชาร์จไม่เต็มครับเพราะว่าใช้เล่นไปเมื่อกี้เฮ้ย ทำไมมันขยันโฉบยังวะหมอแมน แล้วเหรอ เฮ้ย ไอ้ซอ ให้พี่เดินสะดวกเถอะ อะไรมันจะขนาดนั้นโอ้โหเหมือนจะไม่เข้าเลยนะรู้สึกไม่ work นะในการสู้กับบอส Devil Trigger หรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย มันจะแวบปูมันจะแวบไปแวบมาอะไรขนาดนั้นลูกเฮ้ย เฮ้ย นี่เฮ้ยนี่เรื่องจริงด้วย โอ้กันได้ ก็ต้องจัดการโอ้จะจัดการมันด้วยท่าที่แรงที่สุดของ เบลวูฟนะฮะ มา โอ้โหเฮ้ยทำไมมันลดแค่นั้นเองวะอึดมากอ่ะ โอ้ อุ้ย โดนจนได้ โอเคครับเอาใหม่ครับเราจะ try hard กว่าเดิมครับ เราจะไม่ประมาทครับผมเฮ้ย นายจะอึดเกินไปแล้วนะ โอ้ เฮ้ย อยู่นิ่งๆเป็นไหมเนี่ยลูก เอ้ย ไม่ไหวแล้วครับยืนบวกเลยดีกว่าครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ทนมือทนเท้าดีมากครับ แหม ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า ทำไมเราไม่เอารอยัลการ์ดสวนมันไปเลยวะช่างมันไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ลืมครับ เพลินไปหน่อยฮะ มาเตรียมตัวตายเลยเนี่ยแหละ เฮ้ย เฮ้ย นี่เนี่ยเอาละได้เวลาปิดบัญชีกันสักทีโอเค อ้าว อ๋อโอ้โหจบแล้วมิตรภาพ โอเคโอ้โหสู้ตั้งนานได้แค่โก อ๋อถึงว่าทำไมมันอึดโคตรแล้วมันมีออร่าสีม่วงอยู่ครับคุณผมลืมครับผมลืมไปจุดไฟแห่งความเป็นชายให้โชติช่วงครับ <laughs> ก็ว่ามันอึด ผิดปกติ ตอนนี้เราเข้ามาในห้องที่มีบล็อก รูบิกนะฮะ ต่อให้รู้เลยนะว่า ต้องขึ้นมาบนนี้นะเฮ้ยแต่ไม่ได้ว่ะคุณมันเกิดอาการอยากรู้อยากเห็นนะเพราะว่าอีกประตูนึงเนี่ยมันมีอะไรอยู่ฮะ ต้องไปสำรวจกันฮะ วิ เจอบุฟเฟ่ครับเห็นแล้วแหละรูปปั้นสีขาวๆมันก็แต่ไม่ได้หรอกครับจริงๆครับความโลภเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วครับ กอบโกยครับช่วงเวลาแห่งการกอบโกย อ้าว โอเคก็ได้มาพอควรอยู่นะฮะแล้วก็มาจัดการกับเจ้ารูปปั้นตัวนี้นะฮะ ซึ่งก็น่าจะเป็นระดับสูงสุดของสไตล์ดิสแล้วนะฮะในการจะทำลายรูปปั้นรูปนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่ามันยากมากอันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเบลวูฟเนี่ยมันสามารถชาร์จโจมตีได้ครับ โดยที่หลอดสไตล์เนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆก็จริงแต่ว่าเราไม่ต้องรีบขนาดนั้นครับเพราะว่าความแรงของเบลวูฟที่ชาร์จเนี่ยมันทำให้หลอดเพิ่มขึ้นอยู่แล้วครับดังนั้นเนี่ย combo กันไปแบบชิลๆได้เลยครับ โอ้ sweet แล้ว ไอ้พวกท่าที่เป็น ไม่ได้ทำการโจมตีแบบโดยตรงเนี่ยมันจะไม่ขึ้นใน style list นะฮะเหมือนกับว่ามันไม่โดนรูปปั้นนะฮะ อีกนิดเดียวเท่านั้น Rising Dragon โอเคมาจัดการปิดบัญชีกับเจ้ารูปปั้นตัวนี้กันทันทีครับ ได้เวลา เรียบร้อยโอเคมาดูออก แล้วก็ได้เวลา free running แบบ Mirror Edge กันเลยทีเดียวนี่ก็เวอร์ไป มา อ๋อโอเคผมแหมเกือบพุ่งไปทางนู้นแล้ว มาครับเราอยากรู้ครับว่าในข้างในห้องนี้มันมีอะไรนะต้องเข้าไปสำรวจนะมันอยู่ไม่ได้นะครับคุณโอ้โหโผล่มามันก็ล็อกไม่คุกกลับเลยเหรอ อย่าบอกนะว่ามีแค่นี้เนี่ยอย่าบอกนะว่าต้องสู้กับมันโดยไม่มีอะไรตอบแทนเลยเนี่ยฮะโอ้โห ไอเฮลแวนการ์ดเนี่ยไม่เท่าไหร่เลยครับแต่ ไอพลซุ่มยิงเอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนมันมี2ตัวไม่ใช่เหรอหรือผมตาอุ้ยหรือผมตาฝาดวะคุณทำไมมันเหลือตัวเดียว ยิงอัดหน้าเราอีกไปไหนวะไอตัวนึงอะ ระแวงเฮ้ย ระแวงฮะ อ๋อแต่คราวนี้มันมาแบบไม่มีออร่าม่วงนะไม่มีออร่าอาเบะนะดังนั้นเราสามารถจัดการมันได้คราวนี้มันมาแบบชายแท้ฮะ โอ๊ย มันจะ กันได้สักแค่ไหนวะโอ้ อ๋อนู่นเจออู้เจอแล้วโอ้ มันพันแข้งพันขา พันโอ้อีกแล้วพันแข้งพันขาเป็นแมวหรือ เอ้ย อะไรกันนะกันนะฮะ เรียบร้อยทีนี้ไม่มีตัวอ้าว เกิดใหม่อะเนี่ย อ๋อเหมือนฟิกมาให้แต่ว่าเกิดใหม่มาคอยถ่วงแข้งถ่วงขาเราเรื่อยๆนะเฮ้ยเฮ้ย ได้งั้น รีบจัดการเฮลแวนการ์ดเลยก็ได้ครับ เฮ้ยไอ้สอง ไอ้นั่นยิงเนี่ย โอ้โอ้ แม่ เฮ้ย โอ้ มันช่างน่ารำคาญที่สุดเลยเรียบร้อยเอาละจัดการต่อไปตานายแล้วอุซบ เฮ้ยเน่มีฉากหลบหลบดีเนอะหลบดีเนอะ มีอะไรให้ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่า อ๋ออย่างน้อยก็มีทางเข้าถัดไปนะฮะโอเค โอ้โห สภาพก็ยังดีเหมือนเดิมอ๋อนี่ไงมี Blue Orb ให้โอเคอย่างน้อยก็ ไม่ถือว่ามาเสียเที่ยวนะครับ เย่ มีอะไรอีกไหม ก็ย้อนกลับไปที่เดิมนะถือว่า เป็นการมาสำรวจที่ <laughs> มีค่าตอบแทนให้ก็ยังดีนะ ไฟสตอร์มแชมเบอร์ แล้วก็นั่นแหละครับ จะเริ่มจากตรงไหนดีเลยเนี่ยในการขึ้นไปข้างบน ถ้าหล่นลงไปนี่จะเป็นอะไรที่อายมากนะฮะดังนั้นมันไม่ได้หรอกครับคุณจริง ต้อง try hard ครับ ย่อ อ้าวแค่เนี้ย บ้า ดูรอบๆกันแล้วไอ้บล็อกที่มัน <laughs> ลอยเกลื่อนกลาดกันอีกเป็นสิบสิบบล็อกนี่คืออะไรเนี่ยหลอกแล้วเหรอ อ๋อโหอีกแล้ว ไอ้วงกลมของเจสเตอร์นี่แล้วเหรอ คือจริงๆมันไม่ต้องสู้ก็ได้มั้งฮะเสียเวลาฮะมันแค่มากวนประสาทแล้วเฉยท่ามันก็เดิมๆฮะยืนให้เราฟันเล่นแล้วก็ปล่อยลูกบอล soccer มาแต่ มันเหมือนเรา <laughs> เข้าไปซะหน่อยมันตะขิดตะขวงใจฮะมา รีบจัดการแล้วก็รีบไปดีกว่าครับ มันไม่มีอะไรน่าสนุกในการสู้ไอ้นี่เหมือนเดิมแหละ แวบไปแวบมาใช่ไหม เอ้ยลืมว่ะผมลืมเลยฮะ คราวนี้เอาเวลวูฟมาเสียดายฮะน่าจะเอารีเบลเลียนกับแอคนี่ลูด้ามาจะได้จัดการมันไวๆไปเลยฮะ เพราะท่าก็เดิมๆฮะเนี่ยก็จะยืนบื้อให้เราฟันแบบนี้แล้วก็ปล่อยโอ้แล้วก็ปล่อยลูกบอลมาแบบเดิมๆฮะซึ่งเราก็ยังจะไปโดนลูกบอลมันแบบเดิมๆอีกนะ อ้าว ไม่โดนด้วยโอเคมิตรภาพ เนี่ยลูกบอลก็เด้งไปเด้งมาแบบเดิมๆฮะแล้วมันก็ยืนโง่แบบเดิมๆฮะ แล้วก็หัวเราะเยาะเราแบบเดิมๆฮะพร้อมกับสเต็ป นี่สเต็ปสเต็ปดีนักสเต็ป อี มาพร้อมกับความอึดที่มากขึ้นอีกนิดโอ้โหเข้าแค่นี้โอเค ล้มเลิก แล้วก็เหมือนเดิมฮะอุ้ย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 ลูกบอลโอ้กูเข้าไปหาบอลเองเฉยเลยโอ้อีกแล้วครับ ก็มีบอลแบบเดิมๆมาซึ่งเราก็โดนซ้ำโดนซากแบบเดิมๆไม่เข็ด ไม้เนม เอ้ย โอเคแล้วก็นั่นนะครับมีลูกบอลออกมา3ทางจากเมื่อก่อนจะเป็นประมาณ2ทางใช่ไหมฮะ ก็หมุนไปหมุนมารอบๆห้องนะครับเพื่อให้เราทำการ <laughs> ประเคนทุกสิ่งทุกอย่างที่มีใส่เจสเตอร์ที่ยืนหัวเราะ อยู่กลางห้องแบบไม่มีอะไรนะฮะดูฮะบอลมันก็ลอยไปแบบ สันติภาพฮะ ปองปิงปอง เหมือนแบบมาให้เราเพิ่มหลอด stylist แล้วก็เพิ่ม red orb เฉยๆครับ คือก็ไม่ใช่บอสที่ยากอะไร แต่รู้สึก อยากจะรีบจัดการให้มันจบๆไปฮะเอาเฮ้ยมือขยันมาช่วยขยี้อีกแล้ว โอ้ เอ๊ะ เนี่ย <laughs> ไอ้มือนี่ก็ กวนใจอย่างเลยเว้ยเฮ้ย เอ้ย เอ้ย <laughs> ใจร้อนไปชักจะไม่ดีอันเนี้ย ไอ้ลูกชิ้นเด้งได้นี่ก็ แม่ มันจะสักแค่ไหนกันเชียววะ อ๋อโอเค work อยู่ฮะใช้ปืนยิงมันจะไม่หายไปนะฮะ แล้วก็ยืนยิงมันแบบ manual ไปเลยครับปุ๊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 บ หัวเราะอะไรไอ้ลูกชิ้น มาแล้ว แล้วก็ทำการสร้างบล็อกขัง <laughs> สร้างบล็อกขังแล้วอุ๊ย สร้างบล็อกขังแล้วเหมือนเดิมโอ้ <laughs> สร้างบล็อกขังแล้วเหมือนเดิมซึ่งเราก็เข้าไปโดนเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรเอาโอ้โห กระสุนแม่งบินตอมเป็นแมงวันเลยคุณ บินตอมเป็นแมงวีเลยเฮ้ย ไม่โดนนะฮะ โอเคเบลวูฟโจมตีกาอากาศไม่โดนเลย ก็คงจะต้อง มี2อย่างคือใช้ปืนกับใช้ดาบทำการโจมตีกลางอากาศมานะเพราะว่ามันยืนอยู่ข้างบนเนี่ย พักร้อนนะโอเค เฮ้ยดีแล้ว ดีแล้ว บึ้ม ไงต่อ เดี๋ยวลองใช้ Devil Trigger ดูฮะ รู้สึกโอ้โอ้โอ้เอาละครับมันเริ่มทำการคาบ โอ้ ทำการคาบระเบิดแล้วก็คายมาทางเรานะฮะอุ้ย เดี๋ยว นี่มันติดตามเนี่ยมันตื้อจังเลยเว้ยอุ้ยกระโดดขึ้นไปข้างบนก็เจอลูกบอล กระโดดลงมาข้างล่างก็เจอระเบิด ไม่ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอเค มันก็ค่อนข้างน่ารำคาญใช้ได้เลยนะจริงๆเราใจร้อนเกินไปก็ไม่ดีนะฮะแต่ถ้ามันจะมาตายเพราะเจสเตอร์นี่ก็ขายขี้หน้าจริง อ่ะกูยืนยิงแบบ manual เลยถ้ามึงยืนเฉยๆมึงไม่ไปไหนกูยิงอยู่ตรงเนี้ยอ่ะ ไอ้ลูกชิ้นนี่ก็ โอเคนี่แหละเฮ้ยมาอย่างเงี้ยมือขยันมาโอ้มือขยันมาช่วยขยี้แล้วมีบอลในต่างหากโอ้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอง เอ้ย รีบโอ้ <laughs> ดูมือ ไอ้มือนี่ก็แน่แน่แน่อ่ะ แน่ ไม่หยุด ไม่ได้แล้วคราวนี้เราต้อง ขำนักเหรอ เรียบร้อยเป็นสรุปปืนของเลดี้นี่ได้เอามาใช้จริงใน mission นี้เลยนะฮะได้ปุ๊บนี่ใช้ปั๊บเลยครับ ฉันจำได้นะแล้วเดี๋ยวนายก็จะตบตูดแล้วก็บอกลาเรา ไปซะได้ก็ดี ไหนตังอะตังอะตังมา ได้มาเท่าไหร่ <laughs> อย่าบอกนะได้มา1,000อ้าว เมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นรูปปั้นสิงโตครับ อ๋อถ้ามีรูปปั้นอันนั้นก็คือเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอาวุธเป็นแอคนี่กาลูด้ามันก็จะได้จบไวกว่าเดิมแล้วนะฮะไม่น่าเลยเรา มาจัดการกับ ดัลลาฮันอาเบะนะฮะฟันข้างหน้าไม่ได้ต้องฟันตูดนะฟันตูดฉันสิ ดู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 ฮะดูฮะ น่ารำคาญ เข้ามาข้างหลังฉันเลย โอเคจบแล้วไปห้องไม่รู้ครับไปมั่วเลยครับ ห้องหนามเหมือนเดิมเลยเหมือนใน mission 6นะฮะแต่ว่าเพิ่มความยากมาอีกนิดนึงนะแต่ว่า คราวนี้เนี่ยเราจะแก้ตัวนะฮะ เราจะไม่โดนหนามอีกต่อไปครับ ในตอนนั้นเนี่ยเราประมาทไปหน่อยครับ นี่ไงแค่เราไปแบบใจเย็นแค่นี้แล้วก็ไม่มีอะไรต้องเอ้ยเดี๋ยวพูดมากไม่ได้นะเดี๋ยวแม่งโดนอีกเดี๋ยวอาย เฮ้ย ไม่มีว่ะครับจริงๆครับคราวนี้นี่มัน ใช้ได้อยู่เฮ้ย springboard อู้โอ้ยโอ้โหเท่อะ หนุกดีว่ะ <laughs> ขออีกรอบขออีกรอบ ชอบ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  เฮ้ยดึง โอเคขออีกรอบจะบ้าแล้วพอแล้ว ลุย ข้างบนก็มีของฟรี ตามแบบฉบับเดิมอีกเปล่า โอเค แล้วก็ โอ้ได้ยินเสียงโอ้มีศัตรูตัวใหม่นะครับ ถือเคียวมาด้วยเจ้าตัวนี้มีชื่อว่าอบิสนะครับ มีความอึดเหนือปีศาจทั่วไปฮะแล้วก็เสยยาก นั่นไงเสยไม่ขึ้นนะฮะตัวหนัก แต่ว่าก็ยังมี reaction ในการโดนอัดอยู่ก็ถือว่าเป็นตัวที่อัดมันใช้ได้อยู่ฮะ มันสะใจหลายเด้เฮ้ยเยอะอะไรแล้วเวลามันล้มไปเนี่ยมันจะลุกขึ้นมาสวนเราทันทีนะครับโอ้โหเกือบโดนแล้วเนี่ยเมื่อกี้กดโดดไม่ทันนะมัวแต่คอมโบไปหน่อย เฮ้ย เอ้ย เสียงหนวกหูมากเลยเนี่ยเสียงเอฟเฟกต์ตอนโดนฟันเดือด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  รู้สึกว่า ทำไมใน PC เนี่ยเสียงตอนมันโดนฟันมันอู้มันหนวกหูเหลือเกิน น่ารำคาญที่สุดเฮ้ย เสียงมันต้องเบลอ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 เฮ้ย ตายแล้วทีเถอะลูก ไม่ต้องฟื้นแล้วโอเค มาให้เราวอร์มมือก่อนนะฮะ แล้วก็โอเคครับทางนั้น มันถล่มปิดไปแล้วฮะ ก็มีทางให้เราไปต่อแค่ทางเดียวครับ กลับมาที่ Moonlight Mine เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปสู้กับ เวอร์จิลในตอนนู้นนะฮะใน mission 7นู้นเลยนะครับ ก็มาทำการเปลี่ยนอาวุธ โอ้ขึ้นไปเหมือนเดิมเลยนะฮะวิวสวยฮะโอเคครับ บ้า มีม่านสีดำมาขวางเราไว้ฮะ ลานประลองด้านบน ใช่เพราะว่าอาแคมเนี่ยมันพุ่งตัวขึ้นไปสู่มิตินั้น แล้วก็แสงที่ฉายมาที่เราก็กลับกลายเป็นเงาครับแล้วก็มีปีศาจ ร่างปีศาจของเราครับ
I know why you're here.
ฉันรู้นะ ว่าทำไมแกถึงมาที่นี่เนี่ย
You're here to ask me some questions.
แกต้องการจะมาบอกอะไรบางอย่างกับฉันละเซ่
Well, too bad.
แต่ว่าโทษทีนะ
I've already answered them myself.
พอดีว่าเรื่องที่ฉันอยากรู้ฉันก็ได้คำตอบจากตัวเอง
I don't need you
มาหมดแล้วนะ เข้ามาเลยไม่ต้องมัวแอคท่าหรอก โอเคทำการบวกครับ
Come on.
ก็จะสังเกตได้ว่าที่ห้องนี้เฮ้ยเดี๋ยว หยุดพูดไม่จบเลยเสียบกันก่อนเลยเหรอ นั่นแหละครับเห็นสังเกตได้ว่าในห้องนี้จะมีแสงสว่างนะฮะแล้วก็เราจะต้องทำการเฮ้ยอะไรแล้วอ๋อนึกออกแล้วฮะ อันนี้ก็สวัสดีครับในตอนนี้นะครับก็เป็นการแข่งขันนัดกระชับมิตรกันนะครับ คือรอบๆเนี่ยมันจะมีพื้นที่ปิดอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีดวงไฟเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยเราจะไม่สามารถโจมตีมันได้นะครับเราต้องล่อให้มันเข้ามาในดวงไฟครับแล้วก็ตีแต่ว่ามันมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ครับเห็นไหมครับ ครับผมเป็นการแข่งขันนัดกระชับมิตรนะครับสำหรับฝ่ายแดงครับเป็นทีมเยือนนะครับและทีมเหย้าก็คือทีมดำนะตอนนี้ทีมดำเสิร์ฟเสียนะครับทำการเปิดประตูใหม่โอ้ยเดี๋ยวครับโอ้ย นักกีฬาฝ่ายตรงข้ามโอ้ย นักกีฬาฝ่ายดำนะครับเริ่มเกิดอาการไม่พอใจนะครับเข้ามาทำร้ายฝ่ายตรงข้ามนะครับและตอนนี้มีการท้าทายระหว่างผู้เล่นขึ้นนะครับ เอาละครับฝ่ายดำจะทำการเสิร์ฟแล้วนะครับเสิร์ฟมาเรียบร้อยครับผม3-0เซตแล้วนะครับตอนนี้อุ้ยอีกแล้ว ฝ่ายดำเริ่มเกิดการไม่พอใจนะครับไม่พอใจเริ่มเข้ามาทำร้ายนักกีฬาฝ่ายแดงนะครับแล้วก็เริ่มเกิดการท้าทายกันขึ้นเหมือนโอ้ยเดี๋ยว เหมือนเดิมนะครับ เอาแล้วครับอุ้ยฝ่ายดำตัวแตกแล้วครับนี่เข้ามาในเขตโทษอ้าว โอเคครับตอนนี้ก็รอฝ่ายดำเสิร์ฟเข้ามานะครับฝ่ายแดงทำการสวนกลับไปครับผมลูกตบลูกนี้4-0เซตแล้วนะครับฝ่ายดำเริ่มไม่พอใจ ฝ่ายแดงทำการตั้งรับนะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เริ่มเกิดการท้าทายระหว่างผู้เล่นขึ้นมานะโอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยมาแล้ว ใจเย็นรอเปิดประตูรอเปิดโกก่อนเอาละครับ ฝ่ายดำเกิดการท้าทายกันขึ้นเหมือนเดิมนะครับโอเคแก turn ก่อนฝ่ายดำทำการเสิร์ฟมาแล้วครับฝ่ายแดงสวนกลับไปเรียบร้อยครับ5-0เซตนะครับตอนนี้คุณกิติครับโอ้เดี๋ยว มันเข้ามาเตะอย่างนี้เลยเหรออ้าวเรียบร้อยครับฝ่ายดำตัวแตกครับเข้ามาในเขตโทษ เฮ้ยอย่าเล่นแบบนี้โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ อย่าเพิ่งใจร้อนสิโอเคครับตอนนี้นะครับเกิดการท้าทายระหว่างผู้เล่นทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ฝ่ายดำจะทำการเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับเสิร์ฟไปแล้วครับผมฝ่ายแดงเอ้าฝ่ายแดงกดผิดนะครับอุ้ยเกือบโดนสิ ฝ่ายแดงปล่อยลูกลอดดากไปนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเป็น5-1เซตหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับคุณกิติครับ โอเคครับเกิดการท้าทายกันขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ฝ่ายดำก็จะทำการตีตื้นได้หรือไม่เอาละครับฝ่ายดำเสิร์ฟมาแล้วครับฝ่ายแดงสวนกลับไปครับสวนกลับมาสวนกลับไปอีกแล้วครับโอ้โหเป็น6-1เซตกันเลยทีเดียวอุ้ยอุ้ย อะไรวะ โต้คืนได้ก็อย่าหัวร้อนเลยครับคุณครับใหม่แล้วครับใหม่ครับ อะไรวะใจเย็นลูกใจเย็น เกิดการท้าทายกันอีกแล้วนะครับคุณกิติครับ ตอนนี้ฝ่ายดำจะทำการเสิร์ฟลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้สวนกลับไปแล้วครับฝ่ายดำสวนกลับมาฝ่ายแดงตีกับเรียบร้อยครับผมตอนนี้คะแนนนำเป็น7-1เซตนะครับโอ้โอ้โอ้อุ๊ย อีกแล้ว ฝ่ายแดงไม่พอใจครับเข้าไปทำร้ายฝ่ายฝ่ายดำเริ่มไม่พอใจเริ่มไปทำร้ายฝ่ายแดงนะครับตอนนี้คนพากย์เริ่มมึนแล้วครับผม ไงเล่าโอเคครับตอนนี้ถือว่าเป็นการที่ นำไปถึง8-1เซตนี่เป็นการตีตื้นคืนยากนะครับตอนนี้เมื่อกี้ฝ่ายดำเสิร์ฟลูกเสียกลับไปนะครับ ต้องทำการแข่งขันนัดสุดท้ายครับใครจะเป็นตัวแทนได้เข้าไปแข่ง FA ครับนะครับโอ้ดู ตอนนี้นะโอ้ยเดี๋ยวไม่ เฮ้ยคนกำลังพากอยู่ ครับ Come on man เอ็งอะเสิร์ฟมา เวลาครับจะเป็นงัดตัดสินนะครับตอนนี้สามารถตีตื้นคืนได้หรือไม่ครับควงกระบอกตบไปแล้วครับโอ้โหยังเหลืออีกลูกสุดท้ายครับให้ฝ่ายดำได้มีโอกาสได้โต้คืนนะครับ ถือว่าเป็นการตีตื้นที่ เดี๋ยวอ้าวเรียบร้อยครับฝ่ายดำตัวแตกครับแต่ฝ่ายแดงยังให้โอกาสเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับมาครับ เตรียมตัวครับจะโต้คืนได้ไหมครับคุณกิติครับ เรียบร้อยไหม โอเคจบเซตครับชนะไปโดยลืมคะแนนนะครับผม9-1เซตเอาวะ โอเคครับ แม่
Thought I lost my shadow for a sec.
โชคดีนะเนี่ยที่มีเงาเป็นของตัวเองเนี่ย ก็ปกติแล้วจะใช้วิธีการตีดวงไฟรอบๆเลยโอ้ แม่ เท่ซะเหลือเกินนะฮะปกติวิธีการปราบบอสตัวนี้ Doppelganger เนี่ยนะครับส่วนมากเขาจะใช้วิธีให้มันตายโดยแสงแดดนะฮะแต่ว่ามันก็มีวิธีอื่นนะฮะ ได้สไตล์ใหม่ครับ Doppelganger นะฮะ โอเคครับ แล้วก็ มีประตูทางออกให้เราไปนะครับเรามา test ใช้กันเลยดีกว่าครับ แล้วกดใช้ก็จะสร้างร่างเงาขึ้นมาอีกหนึ่งร่างครับ ว้าเท่ แล้วก็กินหลอดปีศาจกินหลอด Devil Gate อย่างมหาศาลนะครับ มาแล้วก็ไปจุดเดียวกับที่อาร์แคมขึ้นไปเมื่อ mission ที่แล้วนะครับ โอเคครับจบด่าน